สวัสดีครับ ผมบอสท่าวัดระฆัง วันนี้จะมา นำพระเนื้อดินมาให้ ท่านได้รับชมกันครับ คือพระขุนแผนบ้านกร่าง อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพระเนื้อดินเก่าแก่ครับ วัดบ้านกร่างและได้ความนิยมสูงในวงการพระ นี่ครับพระ เป็นลักษณะ ขุนแผนนั่งประทับในซุ้ม กนกและเรือนแก้วครับ นั่งอยู่ใน ซุ้มครับสวย ขุนแผนนั่งเต็มซุ้มอย่างนี้ครับ เนี่ยมี ความเป็นเอกลักษณ์ครับดู เส้นสายรายละเอียดดู เม็ดตรงนี้มี1 2 3 4 5นี้แตกไปครับ6 7 8 9 10นี่ครับ แล้วก็มีเส้น คู่ครับเส้นคู่ วิ่งมานี่ เส้นคู่เป็น คู่เป็นซุ้มครับเส้น เป็นพระกุครับ ของจังหวัดสุพรรณบุรียอดนิยมครับ เป็นพระที่ สมเด็จพระนเรศวรสร้างขึ้นไว้เมื่อคราวไป จะทำยุทธหัตถีที่ดอนเจดีย์ครับ ที่ระลึก จะทำยุทธหัตถี ของสมเด็จพระนเรศวรครับ เนื้อดินก็จะเป็นดินอย่างนี้ครับมีลา ฝังตามองค์พระครับจะมีลา แน่นนะจับอยู่ในเนื้อดิน จะมีลา ทั่วบริเวณทั่วองค์พระ จะเป็นลา ฝังแน่นครับ ลาแน่น เดี๋ยวพาไปชมเนื้อกันเลยครับ ชมเนื้อ พระขุนแผน วัดบ้านกร่างว่าเป็นยังไง นี่ครับ นี่เนื้อพระ นี่ใบหน้าขุนแผน จะต้องชัดครับ ใบหน้าจะต้องชัดเจน นี่ครับ ให้พี่พาดูเนื้อครับ ดูเนื้อวันนี้ บอสท่าวัดระฆัง teacher นำเสนออีกแล้ว แต่เป็น ความรู้ครับความรู้ให้กับ นักนิยมสะสมพระเครื่องครับ ทั่วประเทศครับ นาพระอย่างนี้ครับเป็นพระเก่าแก่ โบราณครับ นาในเนื้อพระ นะครับ ดูด้านข้างของพระครับ ข้างพระเป็นอย่างนี้ครับ ครับข้างของพระ ชัดเจนนะมีลา มีเม็ดมวลสารนะ มีมวลสารสีแดงๆความแห้งครับ ที่ผ่านกาลเวลามานาน เป็นอย่างนี้ครับ มาดูให้ทั่วองค์นะครับ มันเจาะลึกกันครับนี่ครับ เนื้อพระลาในเนื้อพระ ความเก่าของดินความเก่าของ พระเครื่องชนิดนี้ ว่าเป็นยังไง มีพุทธคุณ โดดเด่นครับ ทางด้าน เมตตามหานิยมครับ ผู้คนรักใคร่ดีครับ เมตตารักใคร่ครับ แล้วก็เป็น มีอานุภาพครับทางคงกระพันชาตรี เรียกว่าครบเครื่องครับคงกระพันแคล้วคลาด น่าจะแห้งครับแห้งๆ มีความศักดิ์สิทธิ์ครับพระขุนแผน มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในองค์พระครับ อยู่ด้านหลังครับด้านหลัง มีริ้วรอยครับที่เกิดจากธรรมชาติ ความเก่าครับ ความแห้งแล้ว มีรอยหลุดร่อนของมวลสาร ปกติครับมีรอยกัดกร่อน นะ ตามพระที่การผ่านกาลเวลามานานครับ นะครับความสวยงามของพระขุนแผนบ้านกร่าง ความเชื่อของ นักรบครับ นักรบ ในประวัติศาสตร์ครับความเป็นมา ความเชื่อครับ ว่าพระกูนี้ดีครับ ดีมีเสน่ห์ดีครับ ความสวยงามขององค์พระขุนแผนนะครับไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างครับที่ปรากฏดู ให้ท่านเห็นทุกอย่าง มันจะเป็นมือความ รูปหล่อแบบโบราณนะครับ เป็นความหล่อ เหมือนชายหนุ่มครับ ที่ การสร้างและสมมติขึ้นมา เรียกว่าซุปตาในวรรณคดีเนี่ยเหมือนซุปตาวรรณคดีไทย <laughs> ขุนแผนเป็นซุปตา เรื่องราวพระขุนแผน ครับมาดูเนื้อครับดูเนื้อให้ ชัดกัน มีเนื้อ มีมวลสารมีลา บางองค์ก็จะมีรักครับ บางองค์ ก็จะไม่ลงรัก แต่มีความ สวยงามในพื้นผิว ของพระขุนแผนบ้านกร่าง พิมพ์นี้เป็นพิมพ์พายเดี่ยวหน้าเทวดา พิมพ์พายเดี่ยว โอ้โห โอ้สวยครับ ไอ้หูช่วงโค้งๆครับโค้งๆงอๆหักๆพระขุนแผน ความสวยงามครับของศิลปะ ผ่านกาลเวลามานานครับ เป็นพระ จิตปรารถนาของคนสุพรรณครับ แล้วก็หนุ่มๆทั้งหลายในประเทศครับ ที่มีไว้ครอบครองครับ จะพบแต่ มีความเมตตามหานิยมครับกัลยาณมิตรดีครับ มีกัลยาณมิตรความศักดิ์สิทธิ์ ความเมตตามหานิยมสูง อันนี้จัดว่าสวยมากเลยครับ จัดว่าเป็นพระที่สวยมากองค์หนึ่ง ดินผสมว่านนะมีแกบครับ มีแกบมี ว่านนะ มีลาครับ มีรอยกาบหมากครับ ว่าสวยงามครับพระขุนแผนบ้านกร่าง ในพุทธคุณและความ ศักดิ์สิทธิ์ที่ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ ที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ